สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้มีแดดดีนะคะ ตื่นแต่เช้ามา ฉีดน้ำหมักยาสูบให้พริกอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนั้นเราฉีดไปใช่ไหมคะหนึ่งรอบแล้วน้ำหมักใบยาสูบกับ กับน้ำยาล้างจานนะคะ กับน้ำมันพืช รอบนี้ใช้น้ำหมัก ใบยาสูบกับน้ำยาล้างจานอย่างเดียวค่ะ รอบที่แล้วดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ฉีดได้ ฉีดได้สองวันใช่ไหมคะ ฝนก็ตกลงมาแล้วก็ ผักก็สดชื่นมากเลย ตอนนี้เริ่มเขียวแล้วก็ เริ่มเขียวแล้วก็แตกพุ่มไวมากเลยนะคะ จุดทางเดินแคบไปแล้ว ตอนแรกทางเดินนี่โล่งเลย เนี่ย วันนี้เราก็เลย เมื่อวานฝนก็ไม่ตก วันก่อนฝนก็ไม่ตก วันนี้ว่าง ว่างแล้วก็เลยมาฉีดพ่น ฉีดพ่นเขาอีก อีก อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่ง แกก็ได้ฉีดป้องกันแมลงวันทองด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มมาเจาะพริกเราแล้ว เพลี้ยนี่อาจจะไม่หมดนะคะ มันขึ้นเยอะมาก แล้วมด ปีนี้อากาศร้อนมดเยอะมากเลยค่ะที่สวน โอ้โห มดเล็กๆดำๆนะคะ แบบว่า แบบว่ารังมดเลยนะคะ เป็นรังของเขาเลยอะ่ะ พริกเราก็ยังเก็บเรื่อยๆอยู่นะคะ เมื่อวานก็เก็บไปวันนี้ก็สุกอีกแล้ว ไล่เก็บไปเรื่อยๆ พริกตอนแรกต้นเหลืองมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ใบร่วงลง ช่วงที่เพลี้ยขึ้นน่ะ ที่ยังไม่ได้ฉีดรอบแรกอ่ะ แล้วก็รดน้ำช่วยก็จริงนะคะ แต่อาการร่อแร่มาก เหมือนจะไม่รอด พอได้ฝนมาฉ่ำๆ เท่านั้นแหละ โอ้โห พากันพุ่งพรวดดอกมาเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห สูงท่วมหัวแล้วค่ะ ตอนเนี้ย ตอนแรก คิดว่าจะ ยังไงเนาะ ยังไงเนาะ เหนื่อยมากเลยรดน้ำ ว่าจะปล่อยให้เขาตุยไป ว่าจะปล่อยเขาให้เขาตุยนะคะ เพราะว่ารดจนรดจนเหนื่อยแล้วอะ ฝนก็ไม่ตกสักที สองเดือนกว่าๆเลยนะคะ ที่ไม่ตกรวมทั้งหมดนะ ยอดใหม่มาสวยนะคะ ช่วงบน ช่วงบนไม่มีเพลี้ยแล้วนะ เพลี้ยยังมีแบบติดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนแรก ตอนแรก ขึ้นแน่นมาก เพลี้ยขึ้นทุกต้นเลยค่ะ ขึ้นทุกต้นแบบว่าไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เห็นไหมคะ ยังมีเพลี้ยอยู่ เพลี้ยอ่อนๆ แต่ว่าต้นเขาดูสมบูรณ์ดีอะ ยังสู้ชีวิตกันอยู่มาก สวนนี้นะคะ ระบาดทั้งสวนเลยนะคะ เพลี้ย ปีนี้เป็นปีแรกที่ ที่ร้อนจัดแล้งนานแล้วก็เพลี้ยขึ้น เพลี้ยขึ้นพริกขึ้นผักในสวนเยอะขนาดเนี้ย ทุกที ทุกทีเพลี้ยพริกนี่ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ เรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรเนี่ย เป็นอะไรที่ง่ายมากพริกเนี่ย ปีนี้โอ้โหย่ำแย่ ใบยาสูบของเรานะคะ หมักต่อ เก็บมาสดๆเลยนะ รอบนี้ไม่ได้ตากนะคะ สดๆก็หมักได้เลย แช่ไว้ แช่ไปเลยนะคะ เป็นอาทิตย์น่ะ เอาไว้ใช้รอบหน้า
เดี๋ยวเราจะมารื้อแปลงแตงกวากันนะคะ จะได้เอาไว้ปลูก หอมกระเทียมหรือไม่ก็ปลูกผักกาดเขียวปีนะคะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวดูว่าเราจะปลูกอะไรดี
เดี๋ยวเราจะโรยปุ๋ยขี้ไก่กับปูนขาวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะคลุกดิน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ตากดินไว้อย่างนี้ก่อนสักสองสามวันแล้วค่อยมาพลิก แล้วก็เติม เดี๋ยวจะเติมปุ๋ยคอกอีกนะคะ มันไม่พอนิด เมื่อกี้ใส่ไป ประมาณห้ากิโลได้อะ แต่ไม่พอหรอกเดี๋ยวจะใส่อีกสักสักห้ากิโลนะคะ แล้วก็หมักไว้ หมักไว้รอต้นกล้า ก็น่าจะประมาณ ประมาณสองอาทิตย์นะ น่าจะพอดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา ปลูกผักกันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะปลูกกระเทียม หอมกระเทียมหรือว่าจะปลูกผักกาดเขียวปีตรงเนี้ย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ